หลักๆนี่คือเหตุการณ์ มีคนโทรมาบอกเริ่มแรกเลยดีกว่าเนาะ
ครับครับ
มีคนโทรมาบอกว่า ลูกโดนรถชน ที่ว่าปากทาง ลุงตอง คนที่เห็นในเหตุการณ์เขาบอกว่า รถ ลูกเนี่ยแสลบเองแต่ว่ามันอยู่กลางถนน และคราวนี้คือรถไททันสีขาวเนี่ย วิ่งมาหับหำกำแล้วลากไปประมาณ 5-6 เมตร ครับผม ได้ยินเพียงแต่เขาบอกว่าจะอันแล้วผมก็มาหอลูกที่ว่าโรงพยาบาล กะลูกกะ ผมสติเนาะตอนนั้นเนาะแผลนี่แต่เราบอกเปิดเต็มตัวหมด ทุกอย่าง โอ้โหตกอกตกใจหมดครับเพราะว่าอย่างว่าเนาะ คนเป็นพ่อแม่เนาะครับเนาะ เพียงแต่ตอนนี้ อยากให้ คนที่ว่า รถทับไอ้ตันสีขาวกันนั่นนะครับ มารับผิดชอบกรรม ว่าที่ว่าท่านได้ทับไปวันนั้นน่ะมันเป็นจะได้ ครับผม
แล้วติดใจเขาเตียเปิ่นจอด แต่เปิ่นบ่ลงมาพอเลยเนี่ย
แม่นแล้วครับติดใจตอนนั้นนะครับที่ว่า ท่านจอด เปิดไฟเลี้ยวแตะซ้ายแล้วเนี่ยแล้วท่านยังบ่ลงมาดูสักกำหนึ่งครับ ลงมาดูสักน้อยก็ได้ครับว่าเป็นจะได้เรียกกู้ภัยมากำครับ แค่นั้นครับน้ำใจครับคนเฮานะครับ
ตอนนี้สภาพอาการน้องเป็นจะได้ครับตีหมอเปิ้นมานี่
ครับตอนนี้กระดูกตรงหลัง ตรงสะโพกแตกครับเนาะ แล้วก็แผลนี่ถลอกเปิกเต็มตัวหมดเลยครับ แต่ว่าความรู้สึกนี่โอเคอยู่ครับรู้สึกดีครับ
สิ่งที่เขาต้องการก็คือออกมารับผิดชอบเพียง
ครับผม มาให้ชอบกำหนึ่ง